กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผมมิชันจีนะ วันนี้ อยู่กันในเกม SoulWorker นะ เหมือนเดิมแหละครับ แต่วันนี้ผมจะมาปลูกผักนะ ก็วิดีโอนี้มันอาจจะนานไปสักหน่อยนะ เพราะว่าขั้นตอนมันเยอะนะ แล้วก็จะมีรายละเอียดค่อนข้าง เยอะนะครับ นะ ตอนนี้ก็ใช้เวลา สิบเก้า นาทีนี้ในการดูผมปลูกผักไปนะ เอ่อคลิปนี้ถึงบอกว่าคลิปนี้มันอาจจะนานหน่อยนะ ก็มีทั้งหมด สิบเก้า นาทีนะครับ เนี่ย บ้าใครจะไปทำ สิบเก้า นาทีหยอกเล่นนะ โอ้แค่แค่คนทำคลิปนั่งรอกว่ามันจะโตนี่ก็ เปื่อยเปื่อยจนไม่รู้จะเปื่อยยังไงละ นะ เดี๋ยวจะตัดคลิปให้แล้วกันนะ ให้มันสั้นๆนะ จะได้เข้าใจง่ายๆ ทีนี้ก็มาเหลือ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด วิแล้วนะ ก็สำหรับการปลูกผักนะครับ ไม่ยากครับ คุณจะต้องเจอ quest อยู่แล้วล่ะ ไอ้ quest ที่ว่าคุณต้องปลูกผักนะ เขาจะไล่เรามาให้ปลูกผัก แต่บางคนก็จะติดปัญหาที่ว่า เอ๊ะ ซื้อได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วจาก quest นะ แล้วมันไม่สามารถจะปลูกได้ คุณจะปลูกด้วยมือเปล่าเหรอ คุณจะใช้มือเปล่าขุดดินเหรอ คนปกติเขาไม่ทำก่อนละ ถ้าคุณไม่มี power of the power อะไรสักอย่างที่ทำให้คุณแข็งแรงจนสามารถใช้มือเปล่าในการปลูกผักได้ คุณต้องไปซื้ออุปกรณ์ครับ ในร้านค้าในเวิร์กช็อปนะ ที่ อ่า ที่ใน room เรามีครับ มันจะเป็นตู้ขาวๆนะ ข้างๆกับตู้จดหมาย แล้วก็มีให้เลือกนะ แล้วกดเข้าไปที่ shop เพื่อที่จะซื้อ พลั่วมาขุดนั่นเองนะ ถึงจะ เป็นการที่ว่าคุณจะสามารถใช้แปลงหนึ่งแปลงได้ นะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็ อย่างที่รู้กันนะครับ ในแปลงถัดไปถ้าคุณจะ ปลูกนะ คุณก็ต้องใช้พลั่วอีกเหมือนกัน แต่ทีนี้มันจะไม่สามารถใช้พลั่วที่เป็น quest ได้แล้ว พลั่วที่พลั่วที่เป็น quest จะอันละหนึ่งร้อยเซนีนะ แต่ถ้าพลั่วที่ใช้งานในกระถางที่สอง มันจะอันละ สองแสนห้าหมื่น เซนี เพราะฉะนั้นก็ใครอยากปลูกเพิ่ม คุณก็ต้อง ใช้ สองแสนห้าหมื่น ถ้าคุณอยากปลูกครบ คุณก็ใช้ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท เอ้ย ไม่ใช่หมื่นเซนีที่จะมาปลูกนะครับ โอเค ตอนนี้ผักของผมก็กำลังจะตายแล้ว ช่วงเวลาที่ผักกำลังจะตายเนี่ย เขาจะให้เวลาเราประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ แน่นอนว่าคุณต้องมาเก็บผัก อ่า ตอนนี้นะครับ เพราะไม่งั้นผักของคุณก็จะเน่านะ ต่อไปก็เป็นการเก็บผักนะครับ เห็นไหม ก็อาจจะสุ่มมาเป็นสามอันนะ หรือไม่อาจจะน้อยกว่านั้น อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะได้สามอันแหละ เพราะว่าสามอันต้องใช้ในการ เอ่อ เอาไปคราฟนะ ที่ว่าจะคราฟเป็นซอสเป็นอะไรก็ตามนะครับ เอามาใช้ในการลงดันนะ โอเค มาในส่วนของการคราฟนะครับ การคราฟก็จะอยู่ที่ เอ่อ หน้าสุดท้าย อันเพจสุดท้ายนะ แล้วก็เราอาจจะติ๊กที่ว่าเรามีของครบก็จะโชว์ขึ้นมาเลยก็ได้ครับ หรือว่าจะไล่ดูเอานะ ตอนนี้ผมมีองุ่นกับมะเขือเทศนะในการที่จะสามารถ craft ได้นะ คุณจะเห็นว่าในการอัปเกรดขั้นถัดไปในการ craft ก็จะมีอุปกรณ์เพิ่มเติมนะ เห็นไหมเป็นขวดยิ้มนะ ผมเรียกว่าขวดยิ้ม หรือยาม่วงก็ได้ครับ ต่อไปผมก็จะเริ่ม craft เลยนะ เดี๋ยวเอาเป็น tomato แล้วกันนะ โอเค กด craft นะ นี่ เอาองุ่นก่อนดีกว่า โอเค ก็ได้มาแล้วหนึ่งอันนะ เป็นซอสองุ่นนะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศเป็นอันถัดไปนะครับ เห็นไหมการ craft ก็มีแค่นี้ครับ ไม่ยากไม่ง่ายนะ <laughs> ต้องหา มันไม่ง่ายเพราะมันต้องหาวัตถุดิบนี่แหละ โอเค มาสรุปกันนะครับว่าการจะปลูกผักนี่เราต้องทำอย่างไรบ้างนะ อย่างแรกนะครับ หลังจากที่คุณทำ quest นะ คุณก็เสร็จแล้วแหละ เออ ผมข้ามไปเรื่อง quest เลยนะ คุณก็ซื้อพลั่วมานะ ถ้าต้องการจะปลูกเพิ่มนะครับ พลั่วราคา สองแสน นะ แล้วก็ซื้อเมล็ดพันธุ์นะครับ ตามใจชอบนะครับ แต่ละเมล็ดพันธุ์ก็จะมีเวลาแตกต่างกันนะ เห็นไหม พวก buff นะครับ สิบแปด ชั่วโมง สิบแปด ชั่วโมงนะ นี่ก็ สิบแปด ชั่วโมงครับ มีแต่ buff critical นะ ที่เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ส่วนไอ้สองอันนี้ก็เป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะ เอ้คุณปลูกตามใจชอบได้เลยนะ แล้วแต่ความสะดวกนะครับ โอเคนะ เห็นไหม หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็เสร็จแล้ว ถ้าคุณปลูกแล้วคุณไม่เก็บผักที่คุณปลูกมาภายใน หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็คุณก็จะได้ผักเน่ามาแทนนะ ก็ไม่รู้ว่าเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ อาจจะขายทิ้งก็ได้ ถ้ามันรกนะ โอเค แล้วก็สำหรับการ craft นะครับ การ craft คุณจะจำเป็นต้องมีนี่นะครับ เอ่อ ผมเรียกว่าเครื่อง mix แล้วกันนะ ง่ายๆแล้วกันในตัวเนี้ยนะ กับอันนี้ด้วยครับ ถ้าคุณต้องการที่จะทำให้ขวดมันใหญ่ขึ้นนะ ก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่เพิ่มขึ้นด้วยก็คือน้ำยายิ้มนะ หรือน้ำยายาม่วงนั่นเองนะ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับการที่จะ craft นะครับ เอ่อ ยานะ ผมเรียกว่ายาหรือว่าซอสด้วยกันนะ เรียกว่าซอสดีกว่านะ ซอส เอ่อ มะเขือเทศ ซอส อ่า ซอส อะไรอะ ซอสองุ่นนะ นะ น้ำมะเขือเทศกับไอ้น้ำองุ่นมากกว่า ส่วนที่เหลือเป็น buff ก็เป็นอมยิ้มนะ อ่า อมยิ้มนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปแล้วแต่ความสะดวกครับในการเลือก craft นะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ ก็จบไปแล้วนะครับกับข้อมูลกับระบบที่เกี่ยวกับการปลูกผักนะในห้องของเรานะ โอเค กับผม MidtionG นะครับ ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ถ้าชอบกด like subscribe ด้วยครับ กราบสวัสดีครับ